หากทำผิดแล้ว ผมจะไม่ไว้หน้าใครทั้งนั้น นี่เป็นคำพูดของอดีตมือปราบพระกาฬพลตำรวจเอกมนชัย พันคงชื่น สุดยอดตำรวจระดับพระกาฬ ติดทำเนียบคนหนึ่งในประเทศไทย มือสอบสวน แห่งตำนานองค์กรราชการ ผ่านความเป็นความตายมานักต่อนัก อีกทั้งได้คลี่คลายคดีที่สำคัญมาอย่างโชคโชน ก่อนจะก้าวขึ้นมาอยู่ตำแหน่งสูงสุดในชีวิต และได้ถูกถ่ายทอดใช้มาเป็นตำรา จากบันทึกของพลตำรวจเอกมนชัย พันคงชื่น ที่เขียนไว้นานหลายสิบปีก่อนล่วงลับ มีหลายบททิ้งประสบการณ์ให้ตำรวจรุ่นหลัง ได้ศึกษาค้นคว้า เพื่อที่จะได้เก่งกาจมีความสามารถระดับตำนาน ไม่ใช่เพียงแค่สามารถเขียนใบสั่ง หรือดักกระโดดมอเตอร์ไซค์มอบใบเสร็จ เป็นอย่างทุกวันนี้พลตำรวจเอกมนชัย พันคงชื่น เกิดในบ้าน ซอยบุรณสิริ ตำบลสิริ อำเภอพระนคร จังหวัดพระนคร เมื่อปีพุทธศักราช 2464 ซึ่งท่านเป็นลูกชายคนโตของรองเสวกตรี นายพิมานบริรักษ์ หรือสมานพันคงชื่น ข้าราชการกระทรวงวัง ท่านสำเร็จการศึกษาที่ชั้นมูลที่โรงเรียนสิริปัญญา และจบมัธยมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนมัธยมวัดมหาธาตุ หลังจากนั้นได้เข้าโรงเรียนมัธยมวัดบพิตรพิมุขสำเร็จการศึกษามัธยม 8 แผนกภาษาวิสามัญด้วยวัยเพียง 16 ปี ต่อมาได้รับทุนนายทาคาโอ โอคาซากิ ให้ไปดูงานการศึกษาต่อที่ประเทศญี่ปุ่น เดินทางโดยเรือบางกอกมารู มุ่งสู่เมืองโกเบโยโกฮาม่า และใช้เวลาเดือนกว่าๆก่อนที่จะข้ามแม่น้ำข้ามทะเลกลับคืนมาไทย และเข้าเรียนต่อที่มหาวิทยาลัย วิชาธรรมศาสตร์และการเมืองจนจบวุฒิปริญญาตรีธรรมศาสตร์บัณฑิต จึงลงสมัครเป็นตำรวจ พลตำรวจเอกอดุล อดุลเดชจรัส อธิบดีกรมตำรวจ ก็ได้สั่งให้บรรจุประจำการกองกำกับการ 2 กองตำรวจสันติบาล ยศนายดาบตำรวจฝึกหัดราชการกองคดี แล้วเลื่อนยศเป็นร้อยตำรวจตรีในอีก 15 วันต่อมา แต่คงฝึกหัดราชการกองคดีตามเดิม ทางกรมตำรวจ ได้ส่งไปศึกษาดูงานตำรวจ ที่สหพันธ์รัฐมาลายู ระหว่างนั้นซึ่งอังกฤษปกครองมาลายูอยู่ ท่านได้ไปศึกษาเป็นเวลา 6 เดือน ต่อมาก็ได้เลื่อนตำแหน่งเป็นรองสารวัตรสถานีตำรวจนครบาลปากเกร็ด และได้รับเหรียญช่วยราชการเขตภายใน เมื่อครั้งสงครามโลกครั้งที่ 2 และก็ได้ขยับตำแหน่งเป็นรองสารวัตรสถานีตำรวจนครบาลกลางเขต 2 รองสารวัตรสถานีตำรวจนครบาล3แยก และรองสารวัตรสถานีตำรวจนครบาลนางเลิ้งเพราะความสามารถที่มีอยู่ในตัว ท่านเริ่มฉายแววนักสืบ ด้วยการตามจับกุมนายสมพงษ์พิรมรัตน์นายอนันต์กุลอาจยุทธนายเนื้องสุวรรณทัศน์ ที่ร่วมกันฆ่าพลทหารตู่หรือเฉลียงจำนงวงตาย ที่ถนนกระออมนางเลิ้ง ได้ในเวลาอันรวดเร็วทำให้พลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์รองอธิบดีกรมตำรวจ มีหนังสือประกาศชมเชย พร้อมทำพิธีมอบแหวนอัศวินให้ที่สวนอัมพร เมื่อวันที่ 28 มิถุนายน 2493 บำเหน็จความชอบระหว่างพิธีเลี้ยงฉลองยศ พลตำรวจเอกหลวงชาตการโกศลอธิบดีกรมตำรวจ ต่อหน้านายตำรวจทั่วราชอาณาจักร 1,000 นาย จากนั้นมา ท่านก็ได้ย้ายไปเป็นสารวัตรสถานีตำรวจนครบาลพญาไทเพียง 3 ปี ก็เลื่อนขึ้นเป็นสารวัตรใหญ่ ซึ่งต่างจากปัจจุบันที่เลื่อนโดยใช้เบี้ยแลกตำแหน่ง ซึ่งสารวัตรใหญ่สถานีตำรวจนครบาลพญาไท ก็ได้สืบสวนวางแผนจับกุมพลทหารถนอม หรือเปีย สังกัดร.11 ผู้ต้องหาลักทรัพย์ บ้านพลเรือตรีหลวงมงคลยุทธนาวี ที่ถนนเศรษฐศิริ ทำให้พลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์อธิบดีกรมตำรวจ ได้ประกาศชมเชยยกย่อง เป็นความดีความชอบ มอบแหวนอัศวินฝังเพชรให้เป็นบำเหน็จรางวัล อีกทั้งส่งประกาศชมเชยของกรมตำรวจ และของพลเรือตรี หลวงมงคลยุทธนาวี ให้สถานีวิทยุกระจายเสียง กรมประชาสัมพันธ์ ออกข่าวในภาคข่าวและให้ลงประวัติความดีความชอบไว้ด้วยอีกครั้งหนึ่ง หลังจากนั้น ก็ได้ขยับขึ้นตำแหน่ง ผู้กำกับการตำรวจนครบาล 3 เป็นรองผู้บังคับการตำรวจนครบาลพระนครเหนือ ร่วมกับพันตำรวจโทเสมอดามาพงศ์ ได้นำกำลังจับกุมนายตงหรือองเซ้งแซ่ตั้ง กับพวกอีก2 คน ซึ่งก่อคดีปล้นทรัพย์นายสุดใจนินวรางกูล ยี่ปัวสลากกินแบ่งรัฐบาล ที่ร้านใกล้สะพานหัน ปรากฏว่านายตงกับสมุนร่วมแก๊ง ไม่ทราบชื่อ ยิงต่อสู้ เลยถูกวิสามัญฆาตกรรม และจับเป็นได้1 คน และยอมรับสารภาพ ศาลจึงพิจารณาจำคุก กรมตำรวจ ได้ลงประวัติความดีความชอบ อนุมัติให้เลื่อนขั้นเงินเดือนอีก2 ขั้น จนเมื่อวันที่ 16 กันยายน 2503 ขณะที่เป็นรองผู้บังคับการตำรวจนครบาลพระนครเหนือเช่นกัน เจ้าตัวพร้อมด้วยจ่าสิบตำรวจทองหล่อเฉลิมชัยคนขับรถประจำตัว จ่าสิบตำรวจอรุณขันสำริด และเสมียนพิเศษสถานีตำรวจนครบาลบางซื่อ ได้ทลายโกดังโรงงานผลิตเฮโรอีน ในบ้านเลขที่ 38 ซอยชื่นแย้ม ถนนสุทธิสาร ได้ตัวนายแดงโพนิมิตร นายแบนแซ่ลี กับนายเหล่งเจ๊งแซ่ง้อ ซึ่งกำลังผลิตเฮโรอีนอยู่นางอำไพกิมเจี๊ยกได้เฝ้าอยู่ห้องรับแขก พลตำรวจเอกมนชัย บันทึกไว้ว่า ได้ให้จ่าทองหล่อ ปีนรั้วเข้าบ้านไปเปิดประตูหน้าบ้าน และเฝ้าประตูไว้ ส่วนตัวเขา วิ่งเข้าจับกลุ่มนายแดงและนายแบน ส่วนจ่าอรุณ จับนายเหล่งเจ๊ง ขณะกำลังเดินเครื่องผลิตเฮโรอีน ได้เฮโรอีนหยดเป็นผลึก 13 กะละมัง พร้อมอุปกรณ์การผลิตครบถ้วน พบเฮโรอีนสำเร็จรูป บรรจุซองเครื่องหมายลัคกี้สไตล์ 555 และมาโบโรประมาณ 1,000 ซอง มอร์ฟีนตา 999 รวม 100 แท่ง ขยายผลตรวจค้นห้องใต้ดินเอาเตียงนอนทับไว้ ซุกซ่อนฝิ่นเถื่อนอีก1 ตัน ราคาของกลางหลายล้านบาท ในสมัยนั้น นับเป็นการจับกุมโรงงานผลิตเฮโรอีนได้เป็นครั้งแรกที่ใจกลางพระนคร แต่ก็ต้องพบกับความผิดหวัง เมื่อจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์นายกรัฐมนตรี ประกาศว่าจะให้ความดีความชอบแก่ผู้ที่จับกุมผู้ตั้งโรงงานผลิตเฮโรอีนเป็นกรณีพิเศษ แต่ทว่ากรมตำรวจ ไม่อนุมัติให้เข้ารับรางวัลกับตำรวจอีก3 คน หรือบำเหน็จแต่ประการใด อย่างไรก็ตาม พลตำรวจเอกมนชัย ได้รับคำสั่งให้รักษาการ ในตำแหน่งผู้บังคับการตำรวจนครบาลพระนครเหนือ ระหว่างนั้น เกิดคดีปลงพระชน พระนางเธอลักษณ์ศิลาวัน พระมเหสีองค์ที่สองในรัชกาลที่ 6 ซึ่งถูกคนร้าย ตีด้วยชแลงเหล็ก สิ้นพระชนประมาณ 7 วัน พระศพเน่าเฟะ เหตุเกิดในตำหนักใกล้โรงพักพญาไท เขาลงไปอำนวยการสืบสวนได้ข้อมูลว่า นายแสงหรือเสงี่ยมหอมจันทร์ และนายเจริญหรือวิรัตสูงเนินหายตัวไป พร้อมทรัพย์สินบนตำหนัก ส่วนมากเป็นเครื่องทองรูปพรรณต้องขออภัยท่านผู้ชม เนื่องจากทางรายการมีเวลาจำกัด พบกันต่อในตอนที่ 2 พรุ่งนี้ครับ ตอนจบครับ RLTV ขอกราบลาท่านผู้ชมในค่ำคืนนี้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ